สวัสดีครับ ผมชน ALPHA WOLF นะในคลิปนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคในการตั้งค่ากล้องถ่ายวีดีโอด้วย Canon ให้สวยอย่างมือโปรเลยนะฮะ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะฮะซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะใช้กล้อง Canon R6 นะครับสาธิตในการตั้งค่านั่นเอง ซึ่งหากเพื่อนๆใช้กล้อง Canon DSLR หรือ Mirrorless รุ่นอื่นๆนะฮะก็สามารถทำตามได้ ซึ่งเมนูมันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะฮะ หรือจะเป็นกล้องค่ายอื่นๆก็ได้นะฮะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ด้วยกันได้เลยนะฮะ โดยเริ่มต้นนะครับให้เรามาเปิดกล้องนะฮะ จากนั้นให้หมุนโหมดการถ่ายภาพไปที่วิดีโอนะฮะ ต่อมานะครับให้เรามาที่เมนูนะฮะ โดยเมนูแถบแรกสุดจะเป็นแถบสีแดงเนี่ย เราจะเห็นคำว่า Shooting Mode อันแรกเลย ให้กดเข้าไปนะครับ จากนั้นให้เลือกจาก Movie Auto เป็น Movie Manual นะครับ เปลี่ยนไปนะฮะ เป็น Movie Manual เป็นการบอกกล้องว่าเราต้องการตั้งค่าต่างๆ ด้วยตัวของเราเองนะ ไม่ว่าจะเป็นค่า f-stop นะฮะ shutter speed หรือจะเป็น ISO นะฮะ ซึ่งทั้ง 3 ค่าเนี่ยเป็นค่าที่สำคัญมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดอีกทีนะฮะ โดยผลลัพธ์ที่ได้นะจากการเปลี่ยนตัวนี้นะครับ จะทำให้ภาพของเรานะครับจาก DVD แผ่นละ 5 บาทนะฮะ กลายเป็นแผ่นละ 10 บาท เอ้ยไม่ใช่นะฮะ กลายเป็นคุณภาพระดับ Netflix เลย ก็ยังไม่ขนาดนั้นนะครับ แต่เอาไปว่าดีแล้วกันนะครับ จากนั้นนะฮะให้เรามาที่ Movie Record Quality ในส่วนนี้มันจะให้เราเลือก 2 ค่านะครับ นั่นก็คือความละเอียดของภาพ ซึ่งจะเป็น 1080p หรือจะเป็น 4K นะครับ แต่ในยุคนี้นะครับไม่แนะนำให้เป็น 720p แล้วนะครับ มันไม่ละเอียดเลยนะครับ หากเราเป็นพวกสายชอบ crop ชอบซูมเนี่ย ผมแนะนำเป็น 4K ไปเลย ยิ่งถ้าคอมแรงๆเนี่ย 4K จัดได้เลยนะฮะ และอีกค่าหนึ่งที่เราต้องมาเลือกก็คือค่าของ frame rate นั่นก็คือจำนวนภาพที่วิดีโอสามารถบันทึกได้ต่อวินาทีนะครับ ยิ่งมีจำนวน frame rate เยอะๆเนี่ย เราก็สามารถนำไปทำ slow motion ได้มากขึ้นเท่านั้นนั่นเอง ในส่วนของ frame rate นะ ขออธิบายนิดนึงนะ หากกล้องของคุณแสดงเป็นตัวเลขอย่างเช่น 24 30 60 120 frame per second แปลว่าคุณอยู่ในระบบสัญญาณภาพแบบ NTSC ที่ใช้ในโซนประเทศสหรัฐอเมริกานะ หากเป็นตัวเลขอย่างเช่น 25 หรือ 100 frame per second แปลว่าคุณอยู่ในระบบสัญญาณภาพแบบ PAL ซึ่งใช้ในโซนเอเชีย หรือว่าออสเตรเลียนะฮะ ถามว่าแตกต่างกันไหม แตกต่างกันไม่มากนะ แต่เราอาจจะเจอปัญหาอย่างเช่นไฟกระพริบของหลอดไฟได้ หากเราใช้ระบบสัญญาณภาพไม่ตรงกับโซนประเทศนั้นๆ อย่างเช่นนะครับ ในประเทศไทย อัตราความถี่ของเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่ 50 เฮิรตซ์ ซึ่งมันจะไม่สัมพันธ์หรือ in sync กับระบบสัญญาณภาพแบบ NTSC นะครับ ซึ่งมันก็จะรวมถึง shutter speed ที่เราเลือกใช้ด้วย มันก็จะไม่สัมพันธ์กันด้วยนะฮะ หากเราใช้ไฟสตูดิโออยู่แล้วนะครับ หรือไฟถ่ายวิดีโอแล้ว เราไม่จำเป็นต้องกังวลนะว่าจะเป็น NTSC หรือว่าเป็นแบบ PAL นะ เนื่องจากว่า มันจะเป็นแบบ flicker free นั่นคือไม่มีการกระพริบของแสงนั่นเองนะฮะแต่โดยส่วนตัวนะผมจะชอบใช้เป็นแบบ NTSC เนื่องจากว่าคือผมชอบ frame rate แบบ 24 frame per second นะฮะมันจะให้ความเป็นแบบ cinematic นะครับและหนังฮอลลีวูดหรือหนังบล็อกบัสเตอร์เขาก็ใช้กันนั่นเองนะฮะโดย 24 frame per second เนี่ยผมจะใช้ในงานที่ผมไม่ต้องการ slow motion อย่างเช่น talking head คุยต่อหน้ากล้องแบบนี้นะครับการสัมภาษณ์การไลฟ์สดอะไรพวกนี้นะฮะส่วน 30 frame per second เนี่ยก็จะใช้ต่อเมื่อต้องการแบบ slow เล็กๆนะครับ slow แบบไม่มากแบบสวยๆ ต้องการ dreamy look นะครับหรือใช้กับ drone footage ก็เหมาะเลยนะฮะส่วน 60 หรือ 120 frame per second ก็ใช้งานที่ต้องการslow motion อย่างจริงจังนะครับไม่ว่าจะเป็น portrait video หรือว่าจะเป็น product video นั่นเอง ในส่วนนี้เราสามารถปรับเลือกปรับเปลี่ยนไปมาได้นะครับ แต่ข้อเสียของ Canon เลยก็คือเขาจะไม่มี Custom Video Mode นะครับ สามารถสลับเป็น Preset ปรับเปลี่ยนไปมา จะต้องกลับเข้ามาในส่วนของหน้าจอตรงนี้แล้วก็มาเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆนะฮะหากใครรู้นะครับช่วยบอกทีนะครับว่าทำยังไง และก็ในส่วนของการเปลี่ยนจากระบบสัญญาณภาพจาก PAL เป็น NTSC หรือ NTSC เป็น PAL เนี่ยเรามาที่เมนูของประแจนะครับ แล้วจะเห็นคำว่า Video System จากนั้นให้เปลี่ยนตรงนี้จาก NTSC เป็น PAL ได้เลยนะฮะข้ามมาที่ Sound Recording นะฮะก็คือการตั้งค่าเสียงของไมโครโฟนนะฮะให้เรามาที่ Sound Record เปลี่ยนจาก Auto เป็น Manual นะครับเพื่อว่าเราจะได้กำหนดเสียงของไมโครโฟนในตัวของเราเองนะฮะซึ่งอันนี้รับรองว่าเสียงที่ได้เนี่ยดีกว่าการเป็น auto เยอะเลยทีเดียวนะฮะโดยวิธีการนะครับให้เราต่อไมค์นอกเข้าไปไม่ว่าจะเป็น shotgun ไมโครโฟนหรือว่า lavalier ไมโครโฟนจากนั้นตั้งกล้องและนั่งอยู่ใน position ที่เราต้องการจะพูดจริงๆนะฮะจากนั้นทดสอบพูดแล้วก็มอนิเตอร์สเกลเสียงไปพร้อมๆกัน โดยเข้ามาที่ Record Level นะฮะโดยระดับเสียงที่เราต้องการนะให้อยู่ที่ระหว่างลบ18 เดซิเบลจนถึงลบ6เดซิเบลนั่นเองนะฮะหรือวิธีสังเกตง่ายๆก็คือให้มันอยู่ใกล้เลข 12 นะฮะ และให้พ้นเลข 12 ไปนิดนึงก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่ให้แตะขีดสีแดงนะฮะนั่นคือเสียงมันจะคลิปนะครับ มันจะแตกนะฮะให้มันอยู่ประมาณสีเหลือง แตะสีเหลืองได้บ้างเล็กน้อยนั่นเองนะฮะเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ จากนั้นให้ออกมาที่หน้าจอปกติเลยนะครับ ให้เรามากดที่ปุ่ม Q นะฮะหรือ Quick Menu นะครับ เข้ามาดูแถบทางด้านซ้ายนะครับ Movie Manual เราตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูที่ Auto Focus นะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ผมจะตั้ง Auto Focus อยู่ที่ Eye Tracking หรือ Face Tracking Auto Focus นะครับ หรือระบบตรวจจับใบหน้าและดวงตาอัตโนมัตินะฮะ ก็จะมีบ้างนะฮะที่ใช้มาเป็น One Point Auto Focus หรือจะเป็นโซน Auto Focus นะครับสำหรับงานถ่าย Product นั่นเองนะฮะแต่ 90%แล้วจะใช้เป็น Face Tracking หรือว่า Eye Tracking ถือว่าดีมาก ๆ เลยของ Canon นะฮะ จากนั้นก็จะมี Movie Quality นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยก็ตั้งไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตั้งส่วนของ Sound Recording อันนี้ก็ตั้งเรียบร้อยแล้วนะฮะ มาดูทางฝั่งขวาบ้าง ในส่วนนี้ก็จะมี Digital Image Stabilization นะครับ หรือระบบกันสั่นนั่นเองนะฮะ ซึ่งกล้องตัวนี้มีระบบกันสั่นอยู่แล้วนะ แต่บางรุ่นก็อาจจะไม่มีแหละ แต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะมีกันนะฮะ แต่ในนี้เนี่ยมันก็จะมีระบบแบบกันสั่นเพิ่มเข้ามานะครับ นั่นก็คือในส่วนของ Digital Image Stabilization นั่นก็คือมันจะใช้ซอฟต์แวร์ช่วยในเรื่องของการกันสั่นให้มันสั่นน้อยลงนั่นเองนะฮะ แต่ว่าผลลัพธ์ข้างเคียงก็คือมันก็จะ crop ภาพเข้ามาอีกนะครับ ก็จะไม่ได้ภาพที่เป็นแบบ original จริงๆ มันจะ crop เข้ามาอีกหน่อยนะฮะ ในส่วนนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมปิด off ไว้เลยนะ ผมจะชอบให้มันเป็นแบบ original เป็นแบบดิบๆมากกว่า หากต้องการการสั่นโดยใช้ซอฟต์แวร์เนี่ยผมค่อยมาใช้ในโพสอีกทีนะครับ ใช้โปรแกรมช่วยอีกทีตอนที่ตัดต่อนั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการใช้การ์ดในการบันทึกนะฮะ อันนี้ก็เลือกได้นะครับว่าจะใช้การ์ดอันที่ 1 หรืออันที่ 2 ในการบันทึก ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ White Balance ซึ่งสำคัญมากๆเลยนะครับ ต่อโทนสีของภาพให้ถูกต้องนะครับ ส่วนสำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก White Balance นะครับว่าคืออะไรเอาไว้ทำอะไรผมได้เคยทำคลิปตัวเต็มไว้แล้ว ก็สามารถเช็คได้ตามลิงก์ด้านบนได้เลยฮะ โดยจุดประสงค์หลักนะครับก็คือเราต้องการให้กล้องเห็นสีที่ถูกต้องในสภาวะแวดล้อมนั้นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสีผิวหรือว่าสีของวัตถุ เวลาลูกค้ามาเห็นสินค้าจริงๆเนี่ยก็จะได้บอกว่าเอ้ยไม่จกตาเลยอะเหมือนกับในคลิปวิดีโอเป๊ะๆเลยนะฮะ แล้วก็เราก็จะเห็นคนที่ใช้ Gray Card หรือ Color Checker กันถามว่าดีไหมดีมากๆเลยนะครับ ให้ White Balance ที่ตรงมากเลยทีเดียวในการทำ Custom White Balance นะฮะ แต่ส่วนใหญ่จะทำไม่ได้เนื่องจากว่าลืมไว้ที่บ้านนะครับ ส่วนหนึ่งกับเวลาที่เราต้องถ่ายเดี๋ยวนั้นอ่ะคือเราไม่มีเวลามาทำ Custom White Balance นั่นเองนะฮะ แล้วก็ไม่แนะนำเลยนะครับให้ทำ Auto White Balance เนื่องจากว่ามันควบคุมได้ยากมากๆนะครับ สีมันเปลี่ยนไปตลอดเลยนะฮะ ทุกอย่างที่เป็น auto ไม่แนะนำนะฮะ ยกเว้น auto focus นะครับ อันนั้นดีงามมากนะฮะ และวิธีการตั้งค่า White Balance ที่ง่ายที่สุดเลย ให้เรามาที่ปุ่ม K นะครับ คือการตั้ง White Balance แบบ Manual เลยนะฮะ ก็คือไปที่ 5,600 เคลวิน รับรองว่ารอดนะครับ หากเราใช้ไฟนะฮะ ขอโฆษณานิดนึงที่มีคุณภาพอย่างเช่น Godox Aperture Nanlite นะครับ ก็รอดแน่นอน หรือถึงแม้ว่าเราจะถ่ายนอกสถานที่นะครับ ตัว 5,600 เคลวินก็สามารถใช้ได้นะครับ แค่เราต้องจำสภาวะแสงนั้นนะฮะว่าเป็นแบบไหนนะครับ โทนอุ่นๆหน่อยหรือว่าโทนเย็นๆหน่อย จากนั้นตอนโพสต์เนี่ยหรือตอนที่เราตัดต่อเนี่ยเราก็มาปรับตามที่เราเห็นนั่นเองนะฮะ ต่อมามาดูที่ Picture Style นะครับ หรือบางค่ายเรียกว่า Picture Profile นะครับ มันจะเหมือนกับ Preset ต่างๆของกล้องนั่นเองนะฮะ โดยปกติแล้วที่ตั้งมาเป็นค่า default เนี่ยจะเป็น standard นะฮะ ซึ่งก็ถือว่าถ่ายมาได้ดีนะครับ กลางๆ สามารถจบหลังกล้องได้นะครับ แต่หากเราต้องการเก็บ Dynamic Range เพิ่มขึ้นมาหน่อยนะ ผมแนะนำให้ทำ Custom Picture Profile นะครับ ซึ่งผมได้เคยทำ Setting Tutorial มาแล้ว ก็สามารถเช็คได้ตามลิงก์ด้านบนเลยฮะ หรือนะครับคุณจะใช้ของ CineStyle นะครับซึ่งเป็นของค่าย Technicolor ที่เขาแจกฟรีไว้ก็ดีนะครับ อันนั้นดีเลยภาพที่ได้จะแฟลตหน่อยเน้นมาทำ post process ทีหลังนะฮะหรือหากต้องการจะเก็บ Dynamic Range ให้มากที่สุดนะครับ ก็จะมีในส่วนของการถ่ายแบบ Log นั่นเองนะฮะซึ่งต้องบอกเลยว่ากล้อง Canon บางรุ่นที่สามารถบันทึกแบบ Log ได้นะครับในส่วนนี้ก็จะทำได้ดีมากๆเลย และผมก็จะทำคลิปในการถ่าย Log ด้วย Canon มาให้อีกทีหนึ่งนะฮะ ในส่วนนี้สุดท้ายนะครับเรามาดู 3 ค่าที่สำคัญที่สุดกันเลยนะครับ นั่นก็คือ shutter speed aperture และก็ ISO นั่นเอง โดยเริ่มที่ shutter speed ก่อนนะฮะความไวของ shutter นั่นเองนะครับ โดยตามกฎแล้วนะครับ shutter speed จะเท่ากับ 1 ส่วน frame rate คูณ 2 นะฮะ ดังนั้นหากคุณใช้เป็นแบบ 24 เฟรม per second shutter speed ก็จะเป็น 1 ส่วน 50 หากใช้เป็น 30 เฟรม per second shutter speed ก็จะเป็น 1 ส่วน 60 หากใช้เป็นแบบ 60 เฟรม per second ก็จะเป็น 1 ส่วน 120 หรือหากใช้เป็น 120 เฟรม per second shutter speed ก็จะเป็น 1 ส่วน 240 นะฮะ สมมุติตอนนี้นะครับผมถ่ายอยู่ที่ 24 เฟรม per second ผมก็จะใช้ที่ 1 ส่วน 50 นั่นเองนะฮะ ต่อมามาที่ aperture หรือค่ารูรับแสงนั่นเองนะฮะ อันนี้ขึ้นอยู่กับผู้ใช้เลยนะครับว่าต้องการแบบชัดลึกหรือว่าชัดตื้น ต้องการให้หน้าชัดหลังเบลอหรือเปล่านะครับ ก็จะต้องตั้งค่า f ให้มันต่ำๆ อย่างเช่น 1.4 1.8 2.8 นะฮะ หรือต้องการให้แบบชัดลึกให้หน้าชัดแล้วก็หลังชัดด้วยนะครับ เผื่อว่าเรามีสินค้าที่วางบน shelf ด้านหลังเนี่ยต้องการให้ลูกค้าเห็นเนี่ย ก็อาจจะตั้งไปที่ f4 f5.6 f6.3 ก็ได้เลยนะฮะ ในส่วนนี้ และก็ต่อมานะครับส่วนสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของ ISO หรือค่าความไวแสงนั่นเองนะฮะ ในส่วนนี้นะครับ ผมก็จะแนะนำเลยนะครับให้ตั้ง ISO น้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้นะครับ เนื่องจากว่าเราก็จะได้คุณภาพของไฟล์วิดีโอดีที่สุดด้วยนะครับ แต่หากเราอยู่ในสภาวะที่แสงน้อยนะครับ เราพยายามที่จะดันค่า aperture เนี่ยเปิดกว้างที่สุดแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังมืดอยู่นะครับ เราอาจจะต้องดันค่า ISO ขึ้นมา ในส่วนนี้เราก็ต้องยอมนะครับ อาจจะเกิดในส่วนของ noise บ้างนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่โดยปกติแล้วเนี่ยผมจะตั้งให้อยู่ระหว่างประมาณ 200 จนถึง 3,600 นะฮะ ISO นั่นเองนะ เท่านี้นะครับคุณก็จะถ่ายวิดีโอให้สวยด้วยกล้อง Canon ได้แล้วนะครับ โอเคครับ หากชอบก็กดไลค์ หากใช่ก็กดแชร์ และอย่าลืมกด subscribe และสั่นกระดิ่งกันด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะฮะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผม